ไม่ทราบว่าเก่งมาจากไหน นี่ไงโดนหมัดก๊อตไป step หนึ่งอ้าวเฮียไม่โดน เฮ้ยพลาดได้ไงวะ step ตะกี้คือต้องตายแล้ว กิจกรรมแจกไก่ตันวันนี้ ให้ทุกคนคอมเมนต์เลข 9 แล้วพี่จะสุ่มแจกไก่ตันน้ำแข็งตื่น อย่าลืมกดติดตามก่อนเล่นกิจกรรมนะครับ ไม่งั้นพี่จะถือว่าสละสิทธิ์ คอมเมนต์กันมาเยอะๆแล้วพี่จะสุ่มแจกนะครับ เอาละครับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Blox Fruits กันอีกแล้ว ซึ่งในวันนี้พี่จะมาเล่นผลซาวซาวซาวของอูตานั่นเอง ในวันนี้พี่จะมาล่าคนอื่นนะ ล่าแบบว่าโหดๆเลยแบบว่าซาเวียเขาไปเรื่อยเลยฟาร์มอยู่กูก็ไม่สนน่ะเดี๋ยวยังไงน้องๆเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ ไปดูคลิปกันเลย ผลซาววันนี้ต้องโหดแน่นอน ใครสนใจ ID ไก่ตันโหดๆต้องหมูหยองshop เท่านั้น มีสินค้าให้เลือกมากมาย เช่น V4 ขั้น 10 มีทุกเผ่า ผลปีศาจแทบทุกผล และกล่องสุ่มไก่ตันอีกมากมาย การันตีความปลอดภัยไว้ใจได้ 100% ต้องมาที่นี่เลยร้านหมูหยองshop เท่านั้นครับน้องๆ ใครรู้จักผลซาวซาเวียบ้างน้อง เดี๋ยวรู้เลยวันเนี้ย ซาวซาเวียของแท้ ฟาร์มอยู่ก็ไม่สนกูล่าค่าหัวหมดอะจังหวะนี้ มาดิครับ ก็โดน step เปิดตำราเข้าไปสิ หือ เปิดกีตาร์เลยกู แล้วยังไงต่อมาสิ เจอหมัดก๊อตเข้าไปหน่อย ผลซาวนี่ก็ใช่ย่อยนะน้อง คือแม่งโกงอ่ะไอ้เหี้ย <laughs> โกงชิบหายผลซาว มาดิครับจังหวะนี้ฟาร์มบอสอยู่กูก็ไม่ให้ฟาร์ม มาดิครับ ไอ้น้องรัก โอ้โห ใช้ดาบโอเด้งซะด้วย ไอ้นี่เล่นเป็นผลอะไรวะเนี่ย ต้องดูผลโมจินะวะ ทรงนี้ผลโมจิชัวร์แล้วยังไงหรอ เอ้าหายไปไหนวะ มาดิสัตว์โดนกูแน่แหละจังหวะเนี้ย พุ่งเลยเอ้าเฮียโดนบอส เหยียดเคเหยียดเคจับเหวี่ยงกูเข้าไปเหวี่ยงด้วยเลย <laughs> ไอ้เหี้ยอย่างรั่วเลย ไอ้สัตว์ ไปไหนมึงไปไหน มานี่ดิน้อง ไม่โดนไม่โดน อย่างนี้ก็ต้องโดน skill นี้ตายแหละไอ้เหี้ย dance step เฮ้ยทำไมมันง่ายได้อย่างงี้การล่าหัว ที่สุดของความซาเวียแล้วกูอะล่าเขาไปเรื่อยเลย จังหวะเนี้ยไอ้เหี้ยคือตายดิครับ10,000เป็นของผมเฮ้ยหวานเจี๊ยบ สายซาเวียอย่างเราจะต้องไปหาคนที่จริงใจ เอ้ยเจอละคนที่จริงใจมาเปิดเลยละกัน อุ้ยไม่โดนอุ้ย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 ใช้ดาบโอเด้งด้วยเว้ย ไปไหนแล้ววะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้ยอยู่นู่น นี่แน่เปิด ulti เลยไม่โดน ไม่โดน มั่วเลยกูเปิดกีตาร์มั่วเลยสัตว์จังหวะนี่ บินหาบินตามหา แล้วยังไงต่อแล้วยังไงนี่ไงพุ่งสวนด้วยโอเด้งหรอโอเด้งหรอ เจอหน่อยไหมเจอคาถาหน่อยไหม trident สุดยอดของกูอ่ะ มันเจ๋งกว่าโอเด้งนะเว้ย เฮียนี่แน่เจอหมัดก๊อตหมัดก๊อต เดี๋ยวนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีคนมาเสือกมีคนมาเสือกหรอ ก็ได้อ่ะกูให้ 2-1 อ่ะมาดิไม่ถือว่าลุมครับ ซาเวียจัดอะผมอะไอ้เหี้ย มาดิหุยมีกีตาร์ด้วยว่ะเย็ดดู ของแท้ว่ะของแท้ มาดิ ต่อให้2ไม่ถือว่าลุมเฮ้บ อันติไปทีไปโดนใครเลยมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย อุ้ยไอ้เหี้ยนี่เล่นผลแมกมาอีกตัวนึงเล่นผลอะไรวะ ไม่รู้อะเห็นแม่งเล่นแต่ดาบสายดาบหรอสายดาบหรอน้อง เปิดกีตาร์ไปที พุ่งไม่โดนอุ้ยเฮียเก้ แปลงร่างได้แล้ววะ เดี๋ยวหาจังหวะแปลงร่างนะน้องๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ แปลงร่างเลยสัตว์มาดิเฮียผลผ้าเหรอมึง นี่เจอ step dance กูเจอ step dance กู ulti ระเบิดบึ้ม มาดิครับ จะตายได้ยังอึดจังอะไอ้เหี้ยตายที มึงอะลายต่อไปไอ้เหี้ยแมกมามา ห้าวไอ้สัตว์เสือกเรื่องชาวบ้านนะมึงฮะเจอ step dance หน่อยไหมฮะ step dance ไม่ว่าจ้องเจอ ulti ไว้เนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยมันบินว่ะ เอ้ยแต่อย่าลืมนะเราก็บินได้โถผลซาวก็มี skill ตัว F อะเอาไว้บิน โถเอ้ย เปิดตำราการล่าไอเด็กเคี้ยพวกนี้ 11,000 ของพี่
หมูหยองshop การันตีความปลอดภัยไว้ใจได้ 100%เปิดตลอด 24 ชั่วโมง ราคาอย่างถูก ครบจบในร้านเดียว สนใจเข้าไปดูเพจหมูหยองshop
มึงมาอมทุกอะไรตรงนี้น้องฮะมาอมทุกอะไร ไอ้สัตว์ไม่ได้ AFK นี่หว่าอย่างงี้ก็ต้องโดนส้นตีนเฮ้อ 11,000 ค่าหัวเยอะซะด้วยมายืน AFK นอกเมืองก็โดนครับ เอาล่ะเราก็มาลองที่เกาะใหม่กันบ้างว่ามีเด็กๆเยอะไหมซึ่งเราก็เจอแล้วไอ้พวกยืนฟาร์มมั่วสัวไม่กลัวใครต้องโดนค่าหัว 10,000 โคตรเยอะเลยไอ้เหี้ยแม่งบวกกันอยู่แม่งบวกกันอยู่จังหวะนี้ก็ต้องเข้าดิครับ ลาดแบบคมคม คมปีเลย ไอ้เสือไอ้เสือสายสแปมเหรอมึง มึงจะสแปมเก่งได้เท่ากูเหรอวะไอ้เหี้ยเอาจริงอะ ฮะอุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดน step กันไป step กันไปเสือโดน stun ไปดิ ฮัลโหลอยู่ไหนละอยู่บนฟ้า มึงมา เจอพลังผลซาวกูเข้าไปมึงก็ร้องกันหมดแหละกูว่านี่แน่ อยู่ไหนละ อุ้ยอย่าเข้ มีผลน้ำแข็งมายุ่งว่ะ ผลน้ำแข็งมาเสือกเดี๋ยวก็โดนทั้งคู่แหละไม่ต้องกลัว นี่แน่ไม่โดนเลยเฮีย skill เฮียอะไรของกูเนี่ย เฮ้ย อยู่ไหนวะ แม่งมัวแล้วไอ้เฮียจังหวะนี้มองไม่เห็น สัตว์เอ้ยมาดิ ขึ้นมาขึ้นมาเนี่ยโดนแล้วอย่างเงี้ย เอาบักอีก จะโดนต่อไหมล่ะมึงจะโดนคอมโบต่อไหมล่ะไอ้เหี้ยกะโหลกจัด มันได้เวลามาล่าเด็กแถวเมืองใหม่เว้ยนี่ฮะขอค่าหัวฟรีๆ <laughs> 8,800 กูก็เอาหมดอะจังหวะเนี้ย เรากลับมาที่เมืองประจำเราบ้างเจอคนกำลังบวกกันอยู่เราก็เข้าไปแจมเลยละกันไม่สนลูกใครเพราะเรามันสายซาเวีย ไม่โดนเลยไอ้เหี้ย มา ขอค่าหัวหน่อยมึงไอ้พระเนี่ยตัวใหญ่สุดเป้านิ่งไอ้ตัวนี้ใหญ่สุดเอ้ยแม่งเอ้ยกีตาร์สตันไปเลย เฮ้ยอะเฮ้ยอะเจอผลเพลงเจอผลเพลงหน่อย อ้าว 11,000 หวานเจี๊ยบเจอเด็กน้อยผู้ท้าชิงว่ะเฮียมันมาท้าผมถึงที่เลยมันเห็นผมเล่นผลซาวแล้วมันอยากลองของไอเด็กเฮียผลทราย เก่งนักกับมึงเก่งมาจากไหนไม่รู้แต่เจอพี่ก็ต้องสยบทุกตัวน้อง เก่งเหรอครับ ไม่ทราบว่าเก่งมาจากไหน นี่ไงโดนหมัดก๊อตไป step หนึ่งอ้าวเฮียไม่โดน เฮ้ยพลาดได้ไงวะ step ตะกี้คือต้องตายแล้ว เชี่ยเอ้ยแม่ง เหนื่อยล่ามึงแล้วนะเอาไม่โดนอีกหมัดก๊อตหวานหวาน หลังจากนั้นมันก็ออกมาหาผมอีกนะทุกคนเหมือนความห้าวมันจะยังไม่หยุดลงมันจะเอา2/3หรือมันจะเอา3/3ให้ได้แล้วนะไอตัวนี้ฮะ โดนติพี่เป็นไงล่ะน้องแสบตาไหม แล้วพี่แปลงเผ่าได้แล้วนะโอ้โห หมูจริง ว่ากันด้วยเรื่อง3/3มันยังห้าวไม่หยุดตอนนี้ผมแปลงเผ่าไปแล้วนะทุกคนซึ่งผมจะกดมันให้จมเลยเว้ยตอนเนี้ยคือน่ารำคาญจริงออกมาแพ้แล้วแพ้เล่าแพ้จนแจกค่าหัวฟรีๆแล้วเนี่ย เฮ้ยไอ้น้องเอ้ยเหนื่อยไหมโอ้โหกาละต้องเข้าแล้วจังหวะนี้โดนประตูขังทราย โดน step โดน step อะไรวะเนี่ยโอ้โหเฮียกอกเงือกผมหายไปเลย อย่าดูโคตรแรงอะ step อะไรวะเนี่ย เจอกีตาร์หน่อยไหมล่ะหือโดน stun แล้วตรงนี้อย่างนี้ยังไงหมัดก๊อตไม่โดนเฮ้ยโดนสิครับจังหวะนี้ ไปไหนน้อง เก่งนะมึงอะหนีเก่งนะมึงอะ หนีเก่งเหรอ หนีเก่งเหรอโดนตีไปหวานหวานเฮ้ย 11,000 อีกแล้ว โอ้ยง่ายจังวะไอ้น้องเอ้ย จังหวะนี้ก็ขอแจมหน่อยแล้วกันน้องๆสองคนต่อให้ 2-1 เลยอะไม่กลัวอยู่แล้วอะ ผลแม็กมาตัวเดิมมันเนี่ยไอ้เหี้ย กูต่อให้ 2-1 มาดิขอเอาด้วยอะมา กาเปล่ากาเปล่า เฮ้ยเปิดกีตาร์กลางวงเลยละกัง มีใครโดนไหมมีใครโดนไหมไอ้นั่นจะหนีไปไหน ไม่ให้หนีหรอกน้องมานี่ ไอ้เหี้ยแล้วมันหนีจริงจังเลยนะ มาดิเฮ้ยหนีไปไหนไอ้นี่มัวแต่ยืนนะไม่ยอมหนีก็โดนอีกครับค่าหัวอีก10,000ไปของพี่โถเอ้ยหวานเจี๊ยบ
ผมก็ยืนรอพวกมันสองคนออกมานะก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมากี่คนแต่ก็ได้หมดเลยออกมาแก้เหรอมาดิตะกี้ถือว่ากูเข้าแบบว่ามึงยังเลือดไม่เต็มไงตอนนี้มึงเลือดเต็มเท่ากูละเจอกันได้หนีไปไหนน้องเฮ้ยพี่อะซาเวียของจริงแล้ววันนี้ผลน้ำแข็งทำอะไรพี่ได้แค่ลอยฟ้าก็จบแล้วผลน้ำแข็งอะหนีไปไหนหนีไปไหนอุ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วพุ่งไปไหนพุ่งไปไหนมึงพุ่งไปไหนมึงฮะหนีไปไหนหนีเหรอหนีเก่งนะมึงอะไอสัตว์หนีเก่งเหรอโอ้ยไม่โดนเลยกูไอ้เหี้ย อุ้ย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 สวนด้วยหมัดก๊อตมาดิอันติไปทีอย่างนี้ก็ต้องตายแล้วล่ะ เฮ้ยอุ้ยโดนแข็งอีกไอ้เหี้ยอะไรของกูเนี่ยมัวซัวตัวเหลงเลยไอ้เหี้ยเอ้ยอุ้ยโดนมาสเต็ปใส่โดนสเต็ปใส่มันมีกำลังใจฮึดแล้วมันมีกำลังใจฮึดแล้วนี่ไอ้นี่มีกำลังใจฮึดนะ ไปหนีไปไหนเล่าจะหนีไปไหนเล่า อุ้ยไม่โดนอีกไอ้เหี้ยกูเล่นอะไรของกูเนี่ยจำจริงมะเขือปอแปะเหรอไอ้สัตว์จังหวะนี้ต้องโดนจังหวะนี้ต้องตายแหละต้องตายแล้วฮะ นี่แน่โหย10,000เป็นของพี่ขอบคุณมากครับน้องๆ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับผลเพลงในวันนี้ ซึ่งผลเพลงหรือผล sound เนี่ยก็จะเป็นของอูตะ ซึ่งเป็นลูกของแชงคูส ยังไงถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ ไว้ดูคลิปหน้ากันต่อว่าพี่จะเกรียนได้ขนาดไหน ซึ่งวันนี้ก็ซาเวียเต็มที่บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า
ใครกำลังมองหาไอดีไก่ตัน ไอเทมต่างๆใน Blox Fruits เรามีร้านแนะนำ หมูหยองshop ร้านนี้ก็จะมีสินค้าหลากหลายรูปแบบให้เลือก เราลองกดลิงก์ไปกันเลย เข้ามาหน้าเว็บก็จะมีให้สมัครสมาชิก แล้วก็เข้าสู่ระบบ เพื่อทำการสั่งซื้อสิ่งของต่างๆภายใน Blox Fruits โอ้โหสินค้ามีตั้งมากมายเลยนะท่านผู้ชม มีทั้งแพ็กการันตี V4 V4 ขั้น 10 กล่องสุ่ม เยอะแยะมากมายให้ไปเลือกซื้อกันเลย กดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม